สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปrelationship นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนาะ เป็นอย่างไรบ้าง สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ แล้วก็คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ มีแนวโน้มว่าจะเป็นพลังงานความรักของคุณนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ คุณน่าจะเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้ นักการเมืองได้นะคะ หรือตัวคุณเองเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะ มีพลังงานชาวราศีเมษขึ้นมา ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ นกรู้สึกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดมากๆเลยอะขึ้นไพ่8ดาบไพ่2ดาบอะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานของ อึดอัด ความอึดอัดที่แบบเราอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจน แล้วเราก็อยากจะถอยออกมาก็ได้ บางคนถอยแล้วนะคะ นะ เพราะว่าไพ่8ดาบกับ2ดาบเนี่ย รวมกันก็เป็น10ดาบใช่ไหม นกมองว่าบางคนอะ เลือกที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะ แต่บางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ กำลังคิดอยู่เนาะว่า สับสนจะไปต่อหรือจะยังไงดีนะคะ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันคาดหวังไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจเรามากพอเนาะ ทำตัวเหินห่างนะคะ หรือคุณเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณได้นะ พลังงานไพ่8ถ้วยนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ห่างๆกันไป ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ บางคนบล็อกกันด้วยนะคะ นะ ในบางกรณี มองว่ายังรักยังรู้สึกดีแหละ หรือการไม่ได้คุยกันก็ทำให้คุณอึดอัดได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นพลังงานประมาณนี้เนาะ มาดูซิ คุณน่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้เนาะ ความรักของคุณค่ะ ขอดูเป็นยังไง3ดาบ โอ้ มีสถานการณ์ มีเหตุการณ์ ที่ทำให้เสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้น เขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณนะคะ มามาหายหาย หรือตัวเขาเองก็มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะเนี่ย ดูเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์นะคะ เจ้าสำราญนะ ดูยังแบบว่า ยังเปิดรับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย นกมองว่าเขาไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเลยอะ แล้วคุณก็น่าจะเป็นฝ่ายที่พยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆ มีการไปๆกลับๆด้วยนะคะ สำหรับบางท่านบางคนเนาะ มาๆหายๆนะคะ 3ดาบเนี่ย แน่นอนแหละเป็นความรู้สึกที่มันค้างคาใจแล้วก็เจ็บปวดนี่บางคนจบกันแล้ว บางคนจบกันแล้วหรือนะคะ หรือบางคนอาจจะไปรับรู้ว่าเอ้าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวด้วยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่คุณรับรู้แบบกระทันหันก็ได้นะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกันค่ะในเรื่องของภาษาในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรม ประเพณีอายุที่แตกต่างกันนะคะคนคนนี้เป็นชาวธาตุลมได้นะเมถุนตุลกุมนะคะชาวราศีสิงห์ คนคนนี้อยากทำอะไรก็ทำอ่ะค่อนข้างที่จะแบบ มั่นใจในตัวเองหลงตัวเองอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะขึ้นไพ่เก้าถ้วยเนี่ย ไพ่ติดมานะคะไพ่สำรับอื่นทุกคน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ชาวกรกฎพฤษภนะคะชาวธนูชาววันพฤหัสนะคะ ชาววันจันทร์ชาววันศุกร์ขึ้นมาเนาะเขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆนกมองว่าเขาก็ยังอยากจะมีคุณในชีวิตของเขานั่นแหละนะ เขายังอยากที่จะแบบได้รับโอกาสจากคุณอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณอยู่ในช่วงที่ห่างๆกันไปเขาก็อยากจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะขึ้นไพ่10ดาบคืออะไรคะ โอ้จริงๆตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึก สบายใจมากนักนะคะกับการหายไปของคุณกับการที่คุณและเขาไม่ได้คุยกันถ้าช่วงนี้ไม่ได้คุยกันเป็นช่วงที่ ห่างกันไปมีประเด็นกันเนี่ยนกมองว่าเขาก็คิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณ มากๆเหมือนกันนะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะคนคนนี้ยังไม่ไปไหนจากคุณนะยึดติดคิดวนคิดซ้ำเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะว้าวุ่นใจเนาะ เนี่ย ทำงานแล้วก็นึกถึงคุณนะคะเนาะจะเอายังไงดีกับปัญหาที่เกิดขึ้นThe Sun คุณยังเป็น คือนกมองว่าคุณสำคัญอ่ะคุณมีผลต่อใจเขามากอ่ะการที่เขาเงียบนิ่งก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรนกมองว่าคนคนนี้ต่อให้เขาเงียบนิ่งนะจิตใจของเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่เสมอเขาแค่แบบเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเป็นคนเงียบนิ่งนะคะคนคนนี้ดูสุขุมดู เย็นชาดูแบบเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ย พลังงานชาวธาตุลมขึ้นมาเนาะ ชาววันอาทิตย์ได้นะคะคนที่เด็กกว่าคุณได้นกว่าเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากติดต่อมาหาคุณอยากพูดอยากคุยอยากมาเจอคุณด้วยนะคะ เนาะบางคนเจอกันผ่านสถานที่ที่มีเครื่องดื่มงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้ผ่านสังคมผ่านเพื่อนนะคะ เขาเก็บความรู้สึกมากๆเลยอะคนคนนี้ รอนะคะรอคุณอาจจะรอการติดต่อสื่อสารจากคุณอะ นกขอขยายไพ่ โอ้คนคนนี้ยังแบบปรารถนาคุณมากๆนะคะเป็นไพ่ของความยึดติดความเสน่หาความพิศวาสในตัวคุณนะคะ เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะคนคนนี้นะคะแต่เก็บอาการมากๆดูเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์นะคะคนคนนี้นะโดดเด่นนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไงบ้างนะคะ ขอดูว่า action ของเขา บางคนนี่เขารู้เลยนะว่าการมาของเขาเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะแต่เขาก็ยังอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ ชาวพิจิก คนที่ มีประเด็นกันไปเนาะโอ้เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะเนี่ย เขาจะพยายามเขาจะชนะใจคุณให้ได้อะ เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่าคุณก็ เป็นคนที่เขารักเป็นคนที่เขาก็ลืมไม่ได้ อยากกลับมาแก้ไขนะคะอยากได้รับโอกาส ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นตัวคุณนะที่คุณค่อนข้างชัดเจนเลยว่า จะยังไงกับเขา เขากลัวการตัดสินใจของคุณมากๆเลยนะว่า กลัวว่าคุณจะตัดเขาอะ พลังงานชาววันจันทร์ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะเป็นคนในเครื่องแบบทำงานอยู่ใน สถานที่พยาบาลได้ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะชาววันพุธนะคะ สิ่งที่เขาจะทำอ่ะนกมองว่าเขาจะมาง้อคุณนะขอดูไพ่เดทหน่อย เขาไปคิดแล้วเขาไปทบทวนแล้วว่าเขาปล่อยความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ค่ะเขาปล่อยคุณไปไม่ได้ นะเพราะว่าคุณมีค่าคุณเป็นคนที่เขาไม่อาจที่จะสูญเสียไปได้นะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ The Moon หนึ่งดาบโอเคนกมองว่าถ้าในกรณีที่เขา มีอีกคนนึงอะนะเขาก็ต้องเลือกแล้วแหละถึงเวลาที่เขาต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะว่าจะเลือกคุณหรือว่าเลือกเขานะนกว่ายังไงก็ต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นเห็นไหมคะเพราะว่าเขาก็ทนอยู่ในพลังงานที่ กังวลเครียดหรืออะไรที่มันค้างคาไม่ได้เนาะนกมองว่าเขาต้องเลือกแล้วแหละว่าเขารักใครเขาจะตัดสินใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนกมองว่าเขาจะเลือกคุณนะเพราะว่าพลังงานก็ เปิดออกมาแล้วนะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปเนาะ บางคนนะคะมีพลังงานของการคบซ้อนเกิดขึ้นเขารู้สึกผิดแล้วแล้วเขาก็เครียดมากนะคะเหมือนเขาอยากจะเคลียร์อยากจะจัดการเรื่องราวต่างๆให้มันจบลงด้วยดีแล้วก็คุณและเขาก็ยังไปต่อกันได้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้ว ถ้าในลักษณะที่เขาไม่ได้มีใครนกมองว่าเขาอยากจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณละนะคะ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณเขาอยากที่จะเปิดเผยความรู้สึกของเขานะคะ มาดูซิ แนวโน้มเป็นยังไงนะคะ พลังงานของชาววันศุกร์ก็ขึ้นมาด้วยเนาะ ขอดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มเป็นยังไงคะ บางคนนะคะความสัมพันธ์นี้มัน เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังแล้วก็ไม่มีความชัดเจนอะไรนะคะก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ถูกแช่ไว้แล้วก็นิ่งมากนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหรือบางท่านบางคนมีการแอบทำอะไรกันลับหลังนะคะก็ลองดูว่าพลังงานไหนเป็นของคุณนะ ซึ่งนกมองว่าคนคนนี้จะมีการตัดสินใจแล้วแหละนะคะขึ้นไพ่ King of Swords นะตัดสินใจที่จะ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้เขาจะเดินหน้างอคุณนะ เขาจะเดินหน้างอคุณ คนคนนี้เป็น นักเดินทางเป็นคนไกลเป็นคนในเครื่องแบบได้เป็นวิศวกรนะคะเป็นสจ๊วตเป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางได้นะคะหรืออยู่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกัน นกมองว่าเขาจะเดินหน้า เข้าหาคุณ บางคนปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านไป กว่าจะรู้ใจตัวเองนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มีค่าแค่ไหนไม่อยากที่จะสูญเสียไปอยากจะได้รับโอกาสจากคุณก็อาจจะผ่านเวลาล่วงเลยไปนานเหมือนกันนะคะ นกเห็นไพ่ของการที่ เขา รู้สึกผิด เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ของการที่ เขาคิดถึงคุณ อยากจะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ ในวันที่คุณแบบไม่ไหวแล้วไม่อยากไปต่อแล้วจริงๆ คือนกมองว่าคุณอาจจะ อดทนมามากแล้วจริงๆ เพราะว่าพลังงานฝั่งคุณเป็น8ดาบกับ2ดาบเนี่ย คือคุณจะไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือในวันที่เป็นแบบนั้นเขากลับอยากที่จะพยายามนะคะ อยากที่จะแบบรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เขากลับไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป ซึ่งนกมองว่าเขาน่าจะกลับมาทำอะไรดีๆให้กับคุณ ชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ ยังมีคุณ ในชีวิตนะคะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป relationship ของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนกขอดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ คำแนะนำจากไพ่เนาะ คำแนะนำจากไพ่ ไพ่ทบทวนขึ้นมา ไพ่ของการทบทวนนะคะ เนี่ย ในช่วงเวลาที่ เงียบนิ่งกันไปหรือว่าไม่ได้คุยกันนะนกมองว่ามัน เหมือนเขาเกิดปัญญา เหมือนเขาได้ตื่นรู้ เหมือนเขามีความคิดที่เกิดขึ้นในใจเขานะคะ เนาะ แล้วก็เหมือนเป็นการที่แบบเขาโหยหาคุณอะนะ เขาโหยหาคุณ เห็นไหมคะ การไม่มีคุณคือ เป็นอะไรที่ เขาอยู่ไม่ได้เนาะ ไพ่ใบนี้เนาะ อยู่ไม่ได้นะคะ หัวใจของเขาแหลกสลายเลยนะ ก็มีการหมุนเวียนกลับมานะคะ ไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์นี้จริงๆคือถ้าคุณยังอยากให้โอกาสเขานะ ถ้าความรู้สึกของคุณมันยังไม่ได้พังจนแบบไม่สามารถที่จะให้โอกาสเขาได้อะก็สามารถที่จะไปต่อได้นะ ไพ่บอกเพราะว่าคุณจะเห็นความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความแน่วแน่ของเขาในการ ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ คุณไปต่อได้นะ ไพ่บอก ถ้าคุณยังรู้สึกอยากจะไปต่อนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฝืนความรู้สึกของตัวเองได้อยู่แล้วนะ คือแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ บางคนก็อาจจะยังรู้สึกว่าเรารักเขา เรายังอยากที่จะไปต่อกับเขา แต่บางคนไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆเนาะ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าไปต่อกับเขาได้ ก็เป็นการไปต่อที่เขาจะ พยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ เขาดูจริงจังแล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็อยากที่จะมีเราจริงๆนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ